มาแล้วท่านผู้ชม อาจารย์ต้อย พ่อแม่ท่านใดที่รอเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ หนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเลยค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาแล้ว อาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ก็มีหลายท่านหลายคนเนาะค่ะเนาะ มาคอมเมนต์ใต้คลิป อาจารย์ต้อยใดอีก อาจารย์ต้อยคือมีหลายอาจารย์แท้ อันนี้บ่แม่นอาจารย์ต้อยที่คุณพ่อคุณแม่ถามหาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นอาจารย์ต้อยเลขลาวพัฒนา อาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด หรือว่าอาจารย์ต้อยคนบ้าหวย คือคนเดียวกันนะคะ อาจารย์ต้อยให้ทั้งลาวและไทยเด้อค่ะเด้อ สำหรับอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม อาจารย์จะให้แนวทางหนูน้อยทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วก็สิรู้นะคะเนาะว่าแนวทางอาจารย์ไปจังใดมาจังใด สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็มาติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ แนวทางอาจารย์ต้อยเลขบ่หลายท่านผู้ชม ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา เลขวิ่งแม่น เลขรัฐบาลไทยกับแม่นคือกัน สำหรับรัฐบาลไทยที่พ่อแม่ FC ถามมาว่าคลิปหนูน้อยลงไปนั่นเด้อค่ะเด้อ เป็นรัฐบาลไทย ชุดบน ชุดบนตรงๆ ไม่ต้องกลับ อาจารย์ย้ำว่ามาตรงๆ ไม่ต้องกลับ สูตรใหม่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วห้างวดท่านผู้ชม งวดนี้ถ้าเข้าเป็นงวดที่ 6 เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยแก้ข่าวก่อนท่านผู้ชม คุยกับอาจารย์ คุยกับอาจารย์เมื่อคืนนี้ ตัวสิคุยกันรู้เรื่อง เข้ามาแล้วห้างวดติด ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่ 6 เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยขอแก้ข่าวในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ เป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้วห้างวดติด ทั้งเลขเด่น แล้วก็เลขจับคู่ อันนี้อธิบายให้พ่อแม่พี่น้อง FC เข้าใจเด้อค่ะเด้อ มีพ่อแม่ FC ถามมานะคะเนาะว่า เข้ามาแล้วห้างวดติดเด้อค่ะเด้อ ทั้งเลขเด่น แล้วก็เลขจับคู่ อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยบ่มีสถิติท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ที่อาจารย์ต้อยบอกมานะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อค่ะเด้อท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม add ID LINE เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ add ID LINE NOO 1599สั่งของนะคะกาแฟยาสีฟัน โทร 0926325513 นะคะอ่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางกันเลยนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ต้อยกะถือว่าบ่หลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขวินอาจารย์เข้าไปที่90นะคะเนาะเลขวิน1903อาจารย์เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม อาจารย์เจาะบ่แตกเจาะให้เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งบ่มาเนาะค่ะเนาะเจาะบ่แตกเข้าไปที่เลขวินก็คือ90เลขดับ2งวด ดับอยู่2งวด ดับเอาอยู่มาแล้ว8งวดร่วมกับมือวันศุกร์ก็เป็น9งวดเนาะท่านผู้ชมว่างสถิติมา2งวดก็เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ2งวดเอาสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนะคะงวดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้เลขดับอาจารย์ต้อยคือขัดใจหนูหน่อยแท้เนาะบัดที่นี้ท่านผู้ชม มาเบิ่งมาวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชมย้ำเด้อค่ะเด้อท่านใดที่รอเลขดับอาจารย์ต้อยคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเลขดับอาจารย์แม่นมากงวดนี้คือขัดใจหนูหน่อยแท้เนาะท่านผู้ชมเลขเด่นหนูหน่อยมันชนกับเลขดับอาจารย์ต้อยขัดใจอย่างมากเลยท่านผู้ชมเอามาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนานะคะประจำงวดวันจันทร์วันจันทร์ที่9 ทค 2567ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนะคะ ต้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชม บ่แม่นต้อยที่ท่านผู้ชมเข้าใจเด้อค่ะเด้อ มีหลายต้อยก็ดูชื่อด้วยนะคะ เลขวิน เลขวิน งวดนี้มี 0 นะคะ 0 1 2 3 อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มักเลขวินของอาจารย์ต้อย สิไปจับเอาเองนะคะเนาะ งวดนี้มี 01 23 นะคะเด้อ 01 23 ต่อมาสิเป็นเลขเด่น เลขเด่นวิ่งรูดนี่ตามสถิติที่ผ่านมาอาจารย์ฟันแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชม ถ้าบ่หลุด ถ้าหลุดก็คือหลุดเลย ถ้ามานี่ ถ้าให้สองตัวอย่างน้อยก็ต้องมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม งวดนี้มีสองตัวเด้ท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เลขเด่นวิ่งรูดนะคะ มี 0 กับ 1 คิดว่าต้องมาแน่นอน ไม่หนึ่งตัวก็สองตัวเด้อท่านผู้ชม 0 กับ 1 ต่อมาจับวินนะคะ เลขจับวินมี 20 บนล่างไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้อง FC ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ จับคู่นะคะ มี 20 21 30 31 เก่ากับใหม่เด้อท่านผู้ชม แต่ก่อนเลขวินอาจารย์แห่งหลายโตเด้อท่านผู้ชม หลังๆมานี่อาจารย์ต้อยเพิ่นปรับสูตรใหม่ ได้เลขวินสี่โตท่านผู้ชม แต่ก่อนเลขวินอาจารย์มีหกโต อาจารย์ปรับสูตรใหม่หลังๆมานี่เลขวินสี่โตเขาดี แล้วก็จับคู่เขาดี ฟันวิ่งรูดเขาดีนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามอาจารย์ต้อยมากะ คือสิเห็นสถิติที่แอดมินหนูน้อยได้วางแต่ละงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อมาสิเป็นแนวทางเลขดับของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมา แนวทางเลขดับอาจารย์ดับบนล่างคือ 2 วางสองงวด ดับอยู่ทั้งสองงวดนะคะ ต่อมาดับนะคะ ดับบนล่าง ขัดใจหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขดับอาจารย์ต้อย งวดนั้นอาจารย์กะดับ 2 เนาะค่ะเนาะ วางงวดแรก เลขดับของอาจารย์ ดับ 2 คือกัน บัดที่นี้เลขหนูน้อยมันเด่น 2 บัดที่นี้ งวดที่หนูน้อยฟันให้พ่อแม่พี่น้องวิ่ง 2 รูด 2 นั่นล่ะ ของอาจารย์มันบัดดับ 2 ของหนูน้อยมันเด่น 2 สู้อาจารย์บ่ได้ท่านผู้ชม งวดนี้ชนเลขเด่นหนูน้อยอีกแล้ว ดับบนล่าง งวดนี้นะคะ ดับบนล่าง ดับทุกหลักเด้อท่านผู้ชม ก็คือ 8 เลขดับอาจารย์งวดนี้ดับบนล่างคือ 8 ขัดใจหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าฟ้าวไป ถ้าเบิ่งนำกัน หนูน้อยสิเอาเลขเด่นหนูน้อยกับของแม่นางมาเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำหรับเลขดับนี่บ่มีในกองสลากเด้อท่านผู้ชม อย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเด่นหนูน้อยมันเด่น 8 อยู่เด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดี เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ของอาจารย์ต้อย แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนะคะ เอาท่านผู้ชม มาที่นี่มาเบิ่งเลขเด่นหนูน้อย เบิ่งแหมท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อย อันนี้เทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่มักก็ผ่านไป ท่านใดมักอาจารย์ต้อยก็เอาแต่ของอาจารย์ต้อย บ่ต้องสนหม่องอื่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้หนูน้อยสิเทียบให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ ถ้าเชื่อมั่นอาจารย์ต้อย เอาของอาจารย์ต้อยไปเลย อันนี้หนูน้อยสิเทียบให้เบิ่ง ย้ำนะคะ วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนพ่อแม่พี่น้องสิตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน พิจารณญาณดีๆเด้อค่ะเด้อเงินในกระเป๋าของท่านนะคะหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไร อาจารย์ก็บ่รู้คือกันท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรล่ะค่ะ เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ ดับบนล่างอาจารย์ต้อยดับ8ท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อย เด่นเดินดี 890หนูน้อยมักสุดเด่นเดินดีอยู่ท่านผู้ชม เลขติดบนล่าง 741 2 ตัวมา 1 ตัว 6 กับ 2บัดที่นี้เลขเด่นหนูน้อยมันเด่น8เด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งของแม่นางท่านผู้ชมบัดที่นี้ของแม่นาง ดับจนเด่นให้เลือกเด่นเด้อท่านผู้ชมย้ำพ่อแม่พี่น้องเลย ดับจนเด่นให้เลือกเด่น มาเบิ่งของแม่นางบัดที่นี้ท่านผู้ชม ของแม่นางเลขติดมองนี่เลขติดมองนี่587ต้องมีให้เห็นอย่างน้อย1 ถึง 2 ตัวนะคะ มันติดเลขแม่นางนำเด้อค่ะเด้อบัดที่นี้ผู้ใดที่อยู่ผู้ใดสิไปมื้อวันจันทร์ สองทุ่มครึ่งรู้พร้อมกันนะท่านผู้ชมย้ำพ่อแม่พี่น้องเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เลขวินอาจารย์ 0123บัดที่นี้พ่อแม่พี่น้องกะไปจับวินเองก็สิได้6หางเด้อค่ะเด้ออาจารย์ดึงออกมาให้แค่4หางท่านผู้ชม ถ้าจับเต็มชุดเนี่ยก็สิได้ 01 02 03 12 13 และ 23 นะคะ เลขวิน เลขเด่นอาจารย์ดึงออกมาคือ 0 กับ 1 เน้นเท่าๆกันนะคะ จับคู่มี 20 21 30 31 เท่ากันหมดเลยท่านผู้ชม เน้นเจาะเท่ากันหมดเลย ดับบนล่าง 8 นะคะ แนวทางเลขดับอาจารย์ต้อยขัดใจหนูน้อยมากๆเลยเลขเด่นหนูน้อยเด่น8แล้วก็เลขแม่นางเด้อท่านผู้ชมย้ำระวังงวดนี้กอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อระวังกอดคอกันมา3ตัวแตกนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับถ่ายคลิปนี้หนูน้อยสีโฆษณาขายสบู่กาแฟยาสีฟันเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ หรือสบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรนะคะสำหรับยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันนำหนูน้อยไปใส่เด้อค่ะเด้อสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟ กาแฟก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส ส่วนขาวชะงุ้มนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสบู่ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้กลิ่นหอมฟองเยอะนะคะ แพ็คละ 190 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ กาแฟ 2 กล่องส่งฟรี ยาสีฟัน 2 หลอดส่งฟรี สบู่ 1 แพ็คส่งฟรีนะคะ เอาหากพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สนใจอยากจะสั่งซื้อติดต่อที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ